อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวายถาคโต ปฐมังยังอเทเสสิเขมรธรรมจากกังอนุตตรัง สัมมาเทวาปวัตเตนโตโลเกอปติวัติยัง ยะถาอัคคตาอุโพงอันตาปฏิปติจมัชฌิมาจโตสุเขมรสัจเจสุวิสุทธังเยนทันสนัง เทสิตังเขมรธรรมราเชนะ สัมมาสัมโพธิกิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังเขมรธรรมจากปวัตนัง วยากรณาสมเทนะ สังคีตันตัมพนามิเสทเวอิเมอันตาปาปชิเตนานาเสวิตาภา โยจะอายังกามเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโทชนิโก อนาริโยอนาตสันหิโตโยจะอายังอาติกลกิลมัทานุโยโคทุโข อนาริโยอนาตสันหิโตเอเตเตอุโพงอันเตงอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทา เยนทาสนวิโมติมาคสันจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคานิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทาสนวิโมติภลสันจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคานิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทาสนวิสุทธิภลสันจานโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคานิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทาสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิรูปสัทธคันธารสโพธาพธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเทติวิเจียวิเจียสวาคยเยนุเปคามุทิตากรุณาเมตตา มุทิตากรุณาเมตตาเจโตวิโมตติยถาคเตนะอภิสัมพุทธังเขมรธรรมจากุกรณีเขมเยนกรณี อุปสมายะอภิญญายะอนุตตราสัมมาสัมโพธายะปณิเปียน นายสังวัตติกตมาจะสา มาชิมาปฏิปทาเยนะทัสนวิโมติมาคสัจจานุโลมมาเจติทุกขสมุทัยมาค นิโรธคามิเนปฏิปทาเยนะทัสนวิโมตติภลสัจจานุโลมมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัจจานุโลมมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัจจานุโลมมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัจจานุโลมมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิรูปสัทธคันตรสโพธาภธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเทติสังกัปปวาจากรรมันตาชีวปริสุทธิเสลสมาธิปัญญาวิมุตติ ยถาคเตนะอภิสัมพุทธาเขมรธรรมจักขุกรณีเขมรเยนกรณีอุปสมายาอภิญญายาอนุตตราสัมมาสัมโพธายปณิเปียน นายสังวัตติอายมเหวะเขมระ มาโคไสยทิทังสัมมาเทตุชกัมมัง สัมมาเทติสามัญญตาสัง มาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวปริสุทธิสีลังสัมมาวายาโมสัมมาสติโพชฌังโคสัมมาสมาธิโพชฌังโค สัมมาญาณังสัมมาญาณทัสสนังสัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติญาณทัสสนวิสุทธิ สัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะสนังสัมมาสัมพุทธัสสาวกสังฆาติเสโส สัมมาอรหังสัมมาปณิธิสัมมาจาโรสัมมาคารโวสัมมาคารวตาสัมมาปริยาติสัทธรโม สัมมาปฏิปาติสัทธรโมสัมมาปฏิเวทสัทธรโม สัมมาปณิธิสัมมามาโค อายังโคสามาชิมาปฏิปทาเยนะทัสนวิโมติมาคสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัจจันโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิรูปสัทธคันตรสโพธาพธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเท ติโยโคเทติสังโยโคเทติ วิสังโยโคเทติสัมปโยโคเทติวิปโยโค เทตุชุกัมมังเทติสามัญญตาเทติสังโยจโน เทตุชุ เทตุปาทานขันโท สังกัปปวาจากัมมันตาชีวปริสุทธิศีลสมาธิปัญญาวิโมติยถาคเตนะ อภิสัมพุทธาเขมรธรรมจักขุกรณีเขมเยนกรณีอุปสมายะอภิญญายะอนุตตรสัม มาสัมโพธายะปริเปียนายสังวัตติ อิทังโคปนาทุกขังเขมรสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขัง มรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขังอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาทุกขนิโรโทเขมรสัจจัง ยาอายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตา ตตราตตราพินันทิเนไสยทิทางรูปตัณหาสัทธตัณหา คันธตัณหารสตัณหาโพธาพตัณหาธรรมตัณหา กามตัณหาภวตัณหาอภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนาทุกขนิโรโทเขมรสัจจัง โยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิราคานิโรโท มหาปริจาโคสาโพปฏิปฏิเนสาโควิโมติอนาลโย อาลยสมุขาโตอนาลยสมุขาโตวัตตุปเชโทตันหคโยอาสวะคโยนิโรโท นิพพานังนิเปียนังนิวานังนิรวานังปรินิพพานัง อิทังโคปนาทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาเยนะทัสนวิโมติมาคสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัตจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมา คนิโรธคามิเนปฏิปทาเยนะทัสนวิโมติภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทัสนวิสุทธิมาคสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทัสนวิโมติมาคสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทัสนวิโมติภลสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทัสนวิสุทธิมาคสัจจานุโลมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนทัสนวิสุทธิอุปาติสังกัปป วาจาสัมกัมมันตาชีวปริสุทธิเสลสมาธิปัญญาวิโมติเขมรสัจจัง อายเมวะเขมรมาโคไสยทิทังสัมมาเทตุชุกัมมัง สัมมาเทติสามัญญาตาสัมมาเทติโยโคสัมมาเทติสังโยโค สัมมาเทติวิสังโยโคสัมมาเทติสัมปโยโค สัมมาเทติวิปโยโคสัมมาเทติสัญโยชโนสัมมา เทตุปาทานขันโทสัม มาเท ติ ตาสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีวปริสุทธิเสลังสัมมาวายาโม สัมมาสติโพชฌังโคสัมมาสมาธิโพชฌังโค สัมมาญาณังสัมมาญาณทัสสนังสัมมาญาณทัสสนวิสุทธิสัมมา วิโมติสัมมาวิโมติเยนทัสสนังสัมมาวิโมติเยนทัสสนวิสุทธิสัมมาปัญญา สัมมาสัมโพธิสัมมาสัมโพธิเยนทัสสนวิสุทธิ สัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทธัสสะนังสัมมาสัมพุทธัสสาวกสังฆาติเสโส สัมมาอรหังสัมมาปณิเทสัมมา คารโวสัมมาคารวตาสัมมาปริยาติสัทธรโมสัมมาปฏิปาติสัทธรโม สัมมาปฏิเวทสัทธรโมอิทังทุกขังเขมรสัจจันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรเมสุเขมรธรรมจักขุอุทปาทิ เขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติเขมราโลโกอุทปาติ ตังโคปนาอิทังทุกขังเขมรสัจจังปริญญายันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาทิ เขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติเขมราโลโกอุทปาติ ตังโคปนาอิทังทุกขังเขมรสัจจังปริญญาตันติเม โพเพอนันโนจุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาติเขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติ เขมราโลโกอุทปาติอิทังทุกขสมุทัยโยเขมรสัจจันติเม ปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาติ เขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติ เขมราโลโกอุทปาติตังโคปนาอิทังทุกขสมุทัยโยเขมรสัจจังปังหาตาพันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาติ เขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติ เขมราโลโกอุทปาติตังโคปนาอิทังทุกขสมุทัยโยเขมรสัจจัง ปะเหนันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาติ เขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติ เขมราโลโกอุทปาติอิทังทุกขนิโรโธ เขมรสัจจันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาติ เขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติเขมรา โลโกอุทปาติตังโคปนาอิทังทุกขนิโรโธเขมรสัจจัง สาจิกาตาพันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุ อุทปาติเขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจียอุทปาติ เขมราโลโกอุทปาติตังโคปนาอิทังทุกขนิโรโธ เขมรสาจังสาจิกตันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมาจักขุอุทปาติเขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญา อุทปาติเขมรวิเจียอุทปาติเขมราโลโกอุทปาติอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัน จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัน จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัน จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัน จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัน จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิภลสัน จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมาปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิโรปสัทธคันตรสโพธาพธรรมกามภวัง อภวาวิภวา เทติสังกัปปวาจา กัมมันตาชีวปริสุทธิเสลสมาธิปัญญาวิโมติเขมรสาจันติเม ปุเพงอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาทิเขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจียอุทปาติเขมราง โลโกอุทปาติตังโคปนาอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติมาคสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิโมติภลสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทัสนวิสุทธิมาคสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนวิโมติภลสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนวิสุทธิมาคสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนวิสุทธิภลสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาจนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัตตธรรมานุธรรมาปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัต ธรรมปฏิรูปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามภวัง อภาวาวิภาวาเทติชุเทตุชุกรรมสังกัปปวาจากัมมันตาชีวปริโสติเสลสมาธิปัญญาวิโมติเขมรสัจจังภาเวตาพันติเมปุเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุ อุทปาติเขมรเยนังอุทปาติเขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจียอุทปาติเขมราโลโกอุทปาติตังโคปนาอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติมาคสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติภลสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติมาคสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทาเยนะทาสนวิโมติภลสัต จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติภลสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิโมติภลสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัตจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิภลสัต จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัต จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามิเนปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัจจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิภลสัจ จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัจจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทาเยนะทาสนวิสุทธิภลสัจจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัจ จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทาเยนะทาสนวิสุทธิภลสัจ จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัจ จันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิมาคสัจจันโทมาเจติทุกขสมุทัยมาคนิโรธคามินีปฏิปทา เยนะทาสนวิสุทธิอุปาติสัมมติสัมมุติปรมาตสัจจะธรรมานุธรรมปริยาติปฏิปาติปฏิเวทสัจ ธรรมปฏิรูปสัทธคันธรสโพธาพธรรมกามภวัง อภวาวิภวาเทติสามัญญาตาเทตุชุกรรมสังกัปปวาจากรรมันตาชีวปริสุทธิเสลสมาธิปัญญาวิโมติเขมรสัจจังภาวิตันติเม โภเพอนันโนสุเตสุเขมรธรรเมสุเขมรธรรมจักขุทปาติเขมรเยนังอุทปาติ เขมรปัญญาอุทปาติเขมรวิเจยอุทปาติเขมราโลโกอุทปาติ ยาวเกวันจะเมอิเมสุจโตสุเขมรสัจเจสุเอวันติปริวัตโตปเชทังทวาตสัง การังยถาคตโพตเยนะทาสนังนสุวิสุทธังอโหสินาเอวตาวะอหังสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเก สาสมณพรหมนิยาปชายสเทวมโนชายอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อนุตตรังสัมมาสัมโพธิเยนะทาสนวิสุทธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมอิเมสุจโตสุเขมรสัจเจสุเอวันติปริวัตโตปเชทัง ทวาตสาการังยถาคตโพตเยนะทาสนวิสุทธิ ทิวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาอหังสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเก สัสมณพรหมนิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิญาณทัสนวิสุทธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสินติ